นี่เราก็มาถึงข้อที่12ของน้องแบงค์ ซึ่งเธออายุเพียง13ขวบ แต่คำถามเธอนี่น่าตอบ นี่นะจ๊ะก็เลยต้องคลี่คลายความเป็นสยามภาษาไทย ให้พอให้น้องแบงค์เข้าใจได้บ้าง เพราะว่าสิ่งแวดล้อมของเธอตั้งแต่เกิดเป็นสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็มาถึงข้อที่12แล้วแต่ว่าจะถือสาครูไม่ใหญ่ อันนี้เราก็ฟังหนุกหนานบุญบันเทิงแบบนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ แล้วครอบครัวมีความคุ้นเคยสนิทสนมกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็นที่เคารพและมีชื่อเสียงมาก ชื่อผู้ใหญ่สุวิชัยหรือปากบริษัทที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกแล้ว เพราะเป็นประธานกฐินปีนี้ ท่านได้ดูลูกมากก็เป็นสิ่งที่ลูกภาคภูมิใจลูกอยากทราบว่าลูกกับผู้ใหญ่ท่านนี้มีความสัมพันธ์กันมาอย่างไร เคยสร้างบารมีร่วมกันมาก่อนหรือไม่ อย่างไรครับ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดในตอนต่อไปอะไรนะจ๊ะ เราต้องมา
ความเข้าใจกันก่อนว่า เรื่องที่ฟังนี้เป็นเรื่องที่พระราชามาเล่าให้กับพระราชาผู้ใหญ่ฟังตอนที่เชื่อมสัมพันธไมตรี ยังอยู่ในเรื่องอยู่ไม่ได้ออกนอก
โอ้โห สุดยอดเลยสุดยอดเลย แน่จริงๆเลย อย่างนี้สมควรเล่าต่อ แปลว่านักเรียนให้ความสนใจ ติดต่อติดตามตามติดกัดไม่ปล่อย อันนี้ก็เป็นแผนที่ในช่วงต้นรัชกาล อันนี้ก็อย่าถือสาครูผู้ใหญ่สีต่างๆนี่เราเขียนไปลงไปอย่างนั้นเองนะจ๊ะเพื่อให้เอาใจ อีกแคว้นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่อีกแคว้นรอบๆนี่แคว้นพระราชาที่ออกบวช นี่นะจ๊ะ และเมื่อถึงเรื่องที่คราวจำเป็นก็เลยต้องขยายดินแดนไปยังแคว้นต่างๆนี่มีลูกศรก็ โดยรอบนี่นะจ๊ะซึ่งถ้าผู้ที่ติดตามอย่างต่อเนื่องก็ จะเข้าใจนะจ๊ะ แล้วเราก็มาเพิ่มสีสันเพิ่มกันมาอีก นี่เมื่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกันเมื่อรวมแคว้นได้ นี่ก็ยังเป็นแคว้นของ พระราชาที่ออกบวชแล้วนี่แคว้นที่เคยคิดรอบปลงพระชน นี่แคว้นกันชน นี่จ้ะแล้วเราก็ยังมาเพิ่มสีสันกันไปอีกอีตรงนี้สิมันชักจะไปกันใหญ่
ไป ครับไป
นี่ไหมจ๊ะ นี่โดยมีแคว้นพระราชาที่ออกบวชพระเรื่องกำลังจะกล่าวถึงตรงนี้เป็นศูนย์กลางก็มีแคว้นสีนี้สีนี้สีนี้สีเยอะแยะ เรื่องราวจะเกี่ยวข้องกันมาอย่างไรเราไปทวนของเก่าสักนิดนึง นี่นะจ๊ะ แต่ในเมื่อกลุ่มพ่อค้านักธุรกิจที่มีความศรัทธาและอยากร่วมบุญสร้างวัดกับพระมหาเถระได้เดินทางกลับถึงแคว้นของตนเองแล้ว พ่อค้ากลุ่มนี้ก็ได้นำข่าวการสร้างวัดในครั้งนี้ไปขยายผลที่แคว้นของตนเองต่อในทันทีเลย นี่นะจ๊ะ นี่ เราไม่เปิดหรอก ซึ่ง บางคนก็ได้นำข่าวการสร้างวัดในครั้งนี้เนี่ยไปเล่าครอบครัวตนเองฟัง บางคนก็นำไปเล่าให้กับญาติพี่น้องของตนเองฟัง แล้วบางคนนำไปเล่าให้กับเพื่อนของตนเองฟังจนเป็นผลทำให้ ข่าวการสร้างวัดของพระมหาเถระอดีตพระราชาก็ได้แพร่กระจายไปตามแคว้นต่างๆอย่างรวดเร็ว ตามทันไหมจ๊ะ ด้วยเหตุจะอี้หนอ เหตุนี้จึงทำให้ประชาชนจากทั้งในแคว้นหมายถึงแคว้นของพระมหาเถระ อดีตพระราชาและประชาชนที่อยู่ภายนอกแคว้น หมายถึงแคว้นพันธมิตรที่อยู่โดยรอบแคว้นของพระมหาเถระอดีตพระราชา แต่ก็เดินทางมาถวายปัจจัยร่วมบุญสร้างวัดในครั้งนี้ร่วมกับ พระมหาเถระอดีตพระราชากันเป็นจำนวนมาก ตามทันไหมจ๊ะ และเมื่อทุกคนที่เดินทางมาถวายปัจจัยสร้างวัดได้มีโอกาส พบกับพระมหาเถระอดีตพระราชาแบบ ตัวเป็นๆตัวจริงเสียงจริงแล้ว ทุกคนต่างก็ปลื้มปิติแล้วก็เกิดอาการ first impression คือรู้สึกเลิฟและศรัทธาในตัวพระมหาเถระ อดีตพระราชาแบบมัชมัชในทันทีที่ได้พบเห็น อย่างนี้เนาะ แล้วก็ ซึ่งคนจากแคว้นต่างๆที่ได้เดินทางมา ร่วมบุญสร้างวัดกับพระมหาเถระในครั้งนี้จริงๆแล้วก็มีอยู่หลากหลายระดับ และก็ครบทุกชนชั้นวรรณะ เรียกได้ว่ามีตั้งแต่ระดับชนชั้นสามัญชน ที่เป็นประชาชนคนธรรมดาเช่นพวกพ่อค้านักธุรกิจ หรือชาวไร่ชาวสวนเป็นต้น จนถึงไปถึงระดับชนชั้นปกครอง เช่นพวกข้าราชการหรือแม่ทัพนายกองเป็นต้น ตามทันไหมจ๊ะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีบุคคล ที่เป็นถึงระดับผู้นำแคว้น ซึ่งก็คือพระราชาของแคว้นพันธมิตร ที่มีความสัมพันธ์เป็นอันดี และมีเขตแดนติดต่อกับแคว้นของพระมหาเถระ ได้เดินทางมาร่วมบุญสร้างวัดในครั้งนี้ร่วมกับพระมหาเถระอดีตพระราชาอีกด้วย เรามาจบกันตรงนี้เมื่อวานซืนนู้น ว่าพระราชาท่านผู้นี้นะมาทำบุญได้อย่างไรแล้วพระองค์ทรงทราบข่าวนี้มาจากไหนและจะมีอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้น นี่เราจำได้กันได้ไหมจ๊ะ โอ้โหจำได้ไหมจ๊ะ นี่นะจ๊ะ พระราชาพระองค์นี้นี่เป็นผู้ยิ่งใหญ่อีกแคว้นหนึ่ง ที่ติดกับแคว้นของพระมหาเถระอดีตพระราชา สำหรับเหตุการณ์ในตอนนี้ขอเกริ่นสักนิดหนึ่งไม่ใช่ถ่วงเวลานะจ๊ะ จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่พระอนุชา ทรงเล่าเหตุการณ์ต่างๆให้กับพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ได้ รับฟัง เรื่องนี้สำคัญนะจ๊ะ ว่าเมื่อครั้งที่พระองค์ ทรงพระอนุชานะจ๊ะ ทรงเดินทางไปเจริญสัมมนไมตรีที่แคว้นของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ อีกพระองค์หนึ่ง ที่กำลังที่เปิดเพลงเมื่อกี้เนี่ย ซึ่งเรื่องราวในช่วงนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้อง กับพระองค์พระราชาผู้ยิ่งใหญ่แคว้นพันธมิตร แต่ด้วยความที่เรื่องราวของพระราชาพระองค์นี้เนี่ย มีรายละเอียดที่น่าศึกษาอยู่อีกเยอะแยะมากมายก่ายกองเป็นภูเขา ซึ่งเราคงไม่สามารถจะลงรายละเอียดของพระองค์แบบเจาะลึกได้ในช่วงนี้ เพราะถ้าไม่เช่นนั้นคำตอบข้อที่12น้องแบงค์ ก็คงจะเป็นคำตอบที่จะต้องยืดและยาวข้ามปีไปอย่างแน่นอน ดังนั้นเนี่ยเราคงจำเป็นและจำใจ ที่จะต้องตัดตอนเฉพาะช่วงที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในช่วงที่พระมหาเถระอดีตพระราชาที่กำลังสร้างวัดใหม่เท่านั้น เอาเฉพาะช่วงที่เกี่ยวข้องนะจ๊ะกับเหตุการณ์ในช่วงที่พระมหาเถระอดีตพระราชากำลังก่อสร้างวัดใหม่เท่านั้นตามทันไหมจ๊ะ เอาไว้ให้มีเวลาและอารมณ์ถึงโอกาสที่เหมาะสม เราก็คงจะได้กลับมาลงรายละเอียดกับของพระราชาผู้นี้แบบเจาะลึกถึงกึ๋นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็ต้องดู นะจ๊ะ นี่ ดูแผนที่สักนิดหนึ่ง เรากำลังจะกล่าวถึงแคว้นนี้ แคว้นผู้ของพระราชาผู้ที่มี หัวใจเป็นสีชมพูว้าว โอ้กลับดีกว่า ถ้าจะพูดถึงพระราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งแคว้นพันธมิตรหรือพระราชา ผู้ ที่มีศิลปะในหัวใจพระองค์นี้ ที่ว่ามีศิลปะในหัวใจคือพระองค์ชอบของสวยๆงามๆที่เป็นศิลปะที่สวยๆงามๆจนกระทั่งถึงสิ่งที่สวยๆงามที่พูดภาษามนุษย์ได้ เดี๋ยวดูภาพ อ๋อ อย่างนี้เนาะ คือภาพบางภาพเราเห็นแล้วเหมือนจะพูดภาษามนุษย์ได้ อันนี้เนี่ยเราพอเข้าใจใช่ไหมจ๊ะ แต่ก็มีบางภาพที่พูดภาษามนุษย์ได้จริงๆ ดูราวกับว่าพูดได้กับพูดได้จริงๆจึงได้เชื่อพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจของพระองค์ พระองค์ถือเป็นพระราชาที่มีความสัมพันธ์เป็นอันดีกับพระมหาเถระอดีตพระราชา มาตั้งแต่สมัยที่พระมหาเถระยังไม่ทรงออกบวช อย่าลืมว่าครูไม่ใหญ่ไม่เก่งทาง ราชาศัพท์กับมีอีกเหตุผลหนึ่งต้องการให้ คุณตาสีคุณตาสาคุณยายมีปัญญามาเข้าใจนะจ๊ะ คือทั้งสองพระองค์เคยรวมกองทัพ เพื่อปราบแคว้นที่เป็นอันธพาลกันมาก่อน โอ้ยเรื่องมันจะชักจะไปกันใหญ่ตรงนี้สิ
ไปดีครับไปดี
ซึ่งแคว้นของพระองค์เนี่ยหมายถึงแคว้นของพระราชาผู้มีศิลปะในดวงใจ
ครับ
ถือเป็นแคว้นที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีเขตแดนที่อยู่ติดกับแคว้นของพระมหาเถระอีกด้วย
อ๋อ
เป็นพระราชาที่มีความยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง ที่เราจะต้องกล่าวถึง
อ่า
ถ้าเราไม่กล่าวถึงแล้วก็เป็นอันว่าคืนนี้เราคงจะนอนไม่หลับ
ใช่
อย่างนี้นะโอ้ นี่เนาะ หลังจากนั้นแคว้นของพระองค์หมายถึงแคว้นของพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจ ยังเป็นแคว้นที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นโดยเฉพาะตัว โดยเฉพาะเรื่องความเจริญทางด้านงานศิลปะและงานช่างฝีมือ
อ๋อ
ซึ่งถือว่าเป็นแคว้นที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านนี้มากกว่าแคว้นอื่นๆในยุคนั้น
โอ้
นี่นะจ๊ะ มากเลยนี่ ดังนั้นแคว้นของพระองค์จะมีงานศิลปะและสิ่งก่อสร้างที่ มีความวิจิตรตระการตาอลังการงานสร้างเป็นอย่างมากโอ้
ว้าว
ว้าว มีศิลปะเยอะแยะเลยสวยไหมสวยไหม โอ้ สวยไหมจ๊ะ
สวยจังหู
สวยจังวู้โอ้ ส่วนสาเหตุที่ทำให้แคว้นของพระองค์หมายถึงแคว้นของพระราชาผู้มี ศิลปะในดวงใจ ทรงมีความเจริญรุ่งเรืองทางด้านงานศิลปะและงานช่างฝีมือมากขนาดนี้ ทั้งที่เป็นเพราะพระองค์ทรงเป็นพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจ แม้ภายนอก จะพระองค์จะทรงเป็นพระราชาที่ดูมีความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง เด็ดเดี่ยวเข้มแข็งนี่นะจ๊ะ แต่ภายใน ลึกๆแล้ว ภายในของพระองค์ลึกๆแล้ว พระองค์กลับมีความอ่อนโยน และก็ in love ในงานศิลปะ ในงานศิลปะและงานช่างฝีมือเป็นอย่างมาก ซึ่งสิ่งนี้ถือเป็นอุปนิสัยที่ติดตัวพระองค์มาหลายภพหลายชาติแล้วโอ้ สวยไหมนั่นน่ะ แต่เหตุนี้พระองค์ หมายถึงพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจ จึงทรงให้การสนับสนุนและส่งเสริม งานทางด้านศิลปะและงานช่างฝีมือมาโดยตลอด
อ๋อ
จะทำให้แคว้นของพระองค์ได้กลายเป็นศูนย์รวมของเหล่าช่างฝีมือและศิลปินมากมายหลายแขนงในยุคนั้น
โอ้
สำหรับความสัมพันธ์ระหว่างแคว้นของพระองค์ หมายถึงแคว้นของพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจกับแคว้นของพระมหาเถระอดีตพระราชา อยากทราบไหมจ๊ะ
อยากทราบ
จริงๆแล้วได้มีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่สมัยพระราชาพระองค์ก่อนๆเรียกว่ามีความผูกพันกันมาตั้งแต่สมัย ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านรุ่นเตีย รุ่นนี้รุ่นเสีย รุ่นเตีย ของพระราชาทั้งสองพระองค์ เพียงแต่ว่าความสัมพันธ์ใน ตอนนั้นในรุ่นของพระราชบิดามันยังดูหลวมหลวม
อ๋อ
และก็ไม่แนบแน่นลึกซึ้งเท่าไหร่นัก ไม่เหมือนรุ่นนี้ รุ่นเสีย อย่าถือสาครูไม่ใหญ่เลย ขอยืนยันว่าถ้าเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่เปิดเพลงอะไรต่างๆนี่นะมีเฉพาะ DMC ช่องนี้ช่องเดียว
DMC DMC ช่องนี้ช่องเดียว DMC DMC The only one. The only one channel.
แต่ภายหลังจากที่พระมหาเถระอดีตพระราชา ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยยังทรงครองราชย์เป็นพระราชาอยู่ ได้ทรงอนุญาตให้พระราชนัดดา คนสนิทของพระองค์ แล้วพูดแบบชาวบ้านเนี่ยคือหลานสาวของพระองค์นั่นเอง ไปอภิเษกสมรสกับพระอนุชาของพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจ โอ้ นี่จ้า โอ้ ตามทันหรือเปล่าจ๊ะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองแคว้นก็กลับมีความแนบแน่น และก็ลึกซึ้งเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม ประดุจเป็นแคว้นพี่แคว้นน้องกันเลยทีเดียวโอ้ เอาอีกไหมจ๊ะ
เอาอีกครับ
และเมื่อพระราชนัดดา หรือหลานสาว ของพระมหาเถระอดีตพระราชา กับพระอนุชาของพระราชาผู้มีศิลปะในหัวใจได้กลายเป็นทองแผ่นเดียวกันแล้ว พระราชนัดดาหรือหลานสาวของพระมหาเถระอดีตพระราชา ก็ ถือโอกาสทำหน้าที่ เป็นทั้งพระกนิษฐภคินี เห็นไหมจ๊ะว่าพูดอย่างนี้เราก็จะไม่ค่อยจะรู้เรื่องแต่ถ้าจะพูดแบบภาษาชาวบ้านก็เป็นน้องสะใภ้ของพระราชานั่นเอง โล่งอกไป หลานสาวของพระมหาเถระอดีตพระราชาก็ทำหน้าที่เป็นทั้งน้องสะใภ้ และทำหน้าที่เป็นราชทูตของแคว้นของพระมหาเถระอดีตพระราชาในคราวเดียวกันด้วย คือชอบช่างเจรจาชอบให้เขารู้รักสามัคคี จนเป็นผลทำให้แคว้นทั้งสองเนี่ยต่างมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นและก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น มากยิ่งขึ้น แล้วก็มากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมาเลย